มันจะรีวิวอาหารที่สั่งผ่านแอป Delivery นะครับ วันนี้เราสั่งผ่านค่าย LINE MAN ครับเขามีโปรโมชั่นนะครับ สั่งลด 80% นะครับ สูงสุด 50 บาท แล้วคำนวณแล้วได้จริงๆ 100% คือ 62.50 บาท แต่ว่ามีขั้นต่ำ 70 บาท ดังนั้นเราจะสั่งให้พอดีเป๊ะ 70 บาท หรือว่าเกินกว่านิดหน่อยเนี่ยเพื่อหารแล้วเราจะได้จ่ายไม่เยอะนะครับ แต่ร้านนี้พอดีราคาโดนใจนะครับ ผมเลยลองสั่งดูร้านโจ๊กกะชานะครับ ร้านนี้นะครับเดี๋ยวดูซิร้านนี้เป็นอย่างไร ร้านนี้อยู่อุดมสุข 56 ครับนะฮะคอนโดนิรันดร์ตรงอุดมสุข 56 นะครับ เปิด 5:30 ถึงเที่ยงทุกวันครับ ถ้าอยากจะทานต้องตื่นเร็วๆมาสั่งนะครับ โจ๊กกะชาร้านนี้ ราคาเขาไม่แรงเห็นไหมครับ มีต้มเลือดหมู มีโจ๊กนะครับ ที่น่าเตะตาเตะใจคือเซ็ตครับ โจ๊กหมูต้มเลือดหมูข้าวสวยชาดำเย็น 99 บาทครับ เห็นไหมครับ นี่ เป็นเซ็ตนะครับ เราก็เลยลองสั่งมาดูนะครับ เกินงบ 70 บาทไปหน่อยนึง นะครับ เราสั่งเซตนี้มานะครับ นะครับ เซตที่เป็นโจ๊กหมู ต้มเลือดหมูนะครับข้าวสวยชาดำเย็น ทั้งหมด 99 บาทส่วนลด 50 บาทนะครับ เหลือ 49 บาทที่เราต้องจ่ายไปมาดูกันครับเป็นอย่างไร นี่ครับได้มาแล้วเห็นไหมข้าวสวยครับอู้ข้าวสวยนะครับ เยอะพอสมควรนะครับ นี่ครับต้มเลือดหมูครับ ต้มเลือดหมูของเขานะครับ นะครับ เยอะทีเดียวนะครับเราใช้ได้นะครับปริมาณนะครับ โอเคต้มเลือดหมู อันนี้โจ๊กครับ ดูโจ๊กของเขาครับ โจ๊กโอ้ดีงามมากเลยเห็นไหมครับคุณผู้ชมนี่เห็นไหมครับ เดี๋ยวเราชิมดูครับรสชาติเขาใช้ได้ไหม หมดนี่ครับ 49 บาทยังครับยังไม่จบมีน้ำอีกหนึ่งแก้วนี่นะครับคุณผู้ชมน้ำอีกหนึ่งแก้วครับ ชาดำเย็นเห็นไหมครับ นี่ ดีนะครับแพ็คมาดีครับมีเห็นไหมมีสกอตเทปนะครับพันตรงนี้ไว้ พันด้านนี้ไว้นะเพื่อเห็นใจไรเดอร์ปิดจุกด้วยนะครับว่ากันหกด้วยเห็นไหมครับดีมากเลยเดี๋ยวคราวหน้าสั่งอีกสั่งใส่ถุงก็พอไม่ต้องใส่แก้วหรอกนะครับนี่เห็นไหมครับเซตนี้เห็นไหมครับคุณผู้ชม1อย่าง2อย่าง3อย่าง4อย่าง99 บาทครับใช้ส่วนลด50 บาทเหลือ49 บาทคุ้มยิ่งกว่าคุ้มอีกครับเห็นไหมครับ ครับคุณผู้ชม ครับคุณผู้ชมเราชิมแล้วนะครับ นี่นะฮะเห็นไหมครับผมแกะถุงนึบแล้ว น้ำซุปเขาอร่อยรสชาติดีทีเดียวครับ น้ำซุปเขานะครับ เค็มๆอ่อนๆเค็มๆหวานๆกำลังดีครับไม่หวานมากไม่เค็มมากครับซุปกำลังดีครับแบบเหมาะกินกับข้าวสวยนะครับ ถ้าใครชอบไม่ จืดๆหอมกระเทียมครับใส่กระเทียมเยอะมากเลย นะครับ โจ๊กข้าวข้นมากนะครับ หมูดีนะครับ โอเคเลยครับร้านนี้ นะครับเซตนี้ 49 บาทน้ำอีก1แก้วนะครับร้านไหนดีแล้วก็อวยร้านไหนห่วยแล้วก็ด่าเพราะเราเสียตังค์ซื้อมากินเองขอบคุณและสวัสดีติดตามรับชมนะครับ Rider Review